ก็คือเรื่องมันมีอยู่ว่ารุ่นพี่ผมเขาเปิดร้านและแกโทรมาบอกว่าเฮ้ยไอบอลร้านกะเพราพี่นี่ยังเด็ดเลยนะเอ็งมารีวิวให้พี่หน่อยสิโอเคพี่รู้เรื่องแต่ผมบอกอวยพี่เด้อร้านนี้มีชื่อว่าก็เพราะกะเพราเป็นร้านในเครือแฟรนไชส์นะส่วนตัวไม่เคยกินเจ้านี้มาก่อนราดข้าวเริ่มต้นที่50 บาทเมนูกะเพราก็หลากหลายครับจะมาม่ากะเพรากะเพรากากหมูกะเพราเนื้อกะเพราทะเลรวมเรียกได้ว่าเยอะแบบไล่เรียงไม่หมดเลยครับผมว่าอร่อยดีนะรสชาติกลมๆไม่ได้โดดไปทางใดทางหนึ่งมากเกินไปไม่เผ็ดมากไปใครอยากกินเผ็ดก็ request เขาแล้วกันว่าขอเผ็ดหน่อยเขาก็เพิ่มให้แหละ <laughs> ราคาก็กินง่ายสบายๆเลยครับตามนี้เลยสรุปแบบง่ายๆนะครับรสชาตินี้ราคานี้ถ้าอยู่แถวคอนโดผมรับรองมีซ้ำบ่อยแน่นอนครับรู้เรื่องบ่ได้อวยแต่อย่างใดเด้อพี่น้องเด้อร้านตั้งอยู่ในซอยกาญจนาภิเษกซอย 3 ในโครงการร่มไทรวอล์กแนะนำให้ search map และเดินทางน่าจะสะดวกกับพวกคุณมากกว่าก็ร้านเปิด 10 โมงเช้านะครับปิด 2 ทุ่มหยุดวันเสาร์อย่าลืมมา checkกินกันเด้อสวัสดีครับเราชื่อบอลนะสวัสดีจ้ะ
เขาบอกว่าถ้าเกิดอยากให้คนติดตามมาเยอะต้องขายตัวตนด้วยสวัสดีครับ เราชื่อบอลนะ ยินดีที่รู้จักจ้ะสวัสดีจ้ะ